ฮัลโหลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น Project Car โอเค มันเล่นอะไรได้บ้าง เอาเป็นว่า วันนี้จะเอาที่หนึ่ง ที่หนึ่งไม่ได้ก็ที่สอง ที่สองไม่ได้ก็บวกๆไปแล้วกันนะฮะ <laughs> เราไม่ได้เก่งอะไรนักหนานะครับ เอาไว้ซื้อจอยใหม่ก่อนโหจอยนี่มัน มันเป็นจอยกากๆนะครับ ต้องซื้อจอยดีๆมาใช้ซะแล้วแหละ เราเล่นเกมแบบเนี้ย ไปเลย ลุย เดี๋ยวลองปรับภาพ นี่ปรับภาพแบบนี้บ้างนะครับ ว้าวว้าวว้าว โอ้โอ้โอ้ชนชนครับ ชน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  โอ้ยโอ้ยเป๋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  ไปฮะ ตามกลุ่มไปครับ โอ้ยเบรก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  ไปเรื่อยๆ ตอนนี้เราอยู่ที่สิบเอ็ดแล้วฮะ แทรกเข้ามาได้นะครับ เบรกเบรกเฮ้ยเข้าโค้งเข้าโค้งโค้งเว้ยโค้งเว้ยไม่รู้เราเบียดมั่วหมดครับตอนนี้ โอ้ยมดกัด <laughs> ไปโอ้โอ้ยาวยาวยาวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหมด มดมาจากไหนวะ เอาออกออกออกโอเค ไปครับอย่าไปแซงแซง นี่แซงแซง โอ้โหเฮ้ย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 อย่าเพิ่งเบียดสิ ไปครับครับยาวไปยาวไป ตอนนี้เราอยู่อันดับเลขตัวเดียวแล้วฮะอันดับเจ็ดแล้วครับ ว้าว ทำไมพวกนั้นขับเร็วจังเลย หรือว่าเราช้าโอ้โหเนี่ยกดแบกเอ้ยกดแบกวะนะกดเบรกแรงก็ไม่ได้ครับ รถปัดเลยทีเดียว ยาวไปครับยาวไป นี่แซงตรงนี้เลยโอเค โอ้ โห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  รู้สึกรถเราจะไม่ค่อยเกาะถนนเลยครับ นี่ครับแซงช่วงนี้เลยครับ ตัดเข้าในแล้วก็เหยียบ เรียบร้อยแซงละ เหยียบโอเคครับอันดับสองแล้วครับตอนนี้ แซงเลนในเลยโอ้ยเข้าเข้าเร็วไปหน่อยครับผมเกือบหลุดโค้งไปแล้วไหมล่ะ ยาวไปครับยาวไป โอเคประมาณนี้ โอ้ยเข้า เข้าแรงไปนิดนึงครับ ยังไม่ค่อยชินนะฮะ เพิ่งเข้าเกมครั้งที่สองนี่แหละ โอ้โห เกือบไปแล้วไหมล่ะ ไปยาวไป โอ้ยรถจะเหินครับรถจะเหิน เบรกเบรกเบรกเฮ้ยเบรก คือมันต่างจากเกมแข่งรถ arcade มากเลยนะครับ เกมแข่งรถ arcade นี่คือไม่ต้องไปคำนึงถึงอะไรให้มากมาย อันนี้แค่เบรกเบรกแรงนี่รถปัดแล้วฮะ เหยียบคันเร่งแรงก่อนจะหลุดโค้งนี่ก็รถปัดเหมือนกันนะครับ คือมันเป็นเกมแบบ แนว simulator นะฮะ ก็คือ เขาเรียกอะไรแบบสมจริง เออ ถ้าเกม arcade นี่แบบ อยากเลี้ยวปุ๊บเลี้ยวเลยฮะ มันเลี้ยวให้เราเลย อันนี้ อันนี้ต้องคำคำนึงถึงหลายๆอย่างครับ โอ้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  ไปยาวไป แดดแรงนะเนี่ยมองไม่ค่อยเห็นทางแล้ว โอ้โอ้นั่นไงนั่นไง มาเร็วไปครับ เฮ้ยตอนนี้เรายังอันดับหนึ่งอยู่นะครับ ใจเย็นๆใจเย็นเราต้องมีสมาธิครับ เกมแข่งรถแบบนี้ต้องใช้สมาธิสูงนะครับ โอเคตอนนี้เรานำอยู่นะครับ นำอยู่แปดวินาทีนะครับ ก็โอเคอยู่นะครับ อย่าเร็วอย่าเร็วไปอย่าเร็วไปนะ เดี๋ยวแหกโค้งตายซะก่อนนะครับ โอ้ยถ้าไม่มีลายบอกนี่เรียบร้อยเลย หลุดทุกโค้งนะครับ ก็อย่างว่าเราไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับ นี่ผมแนะนำเลยครับเกมนี้สนุกมาก โอ้เรียบร้อยเรียบร้อยโอ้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 เกือบเกือบเกือบ หามานานแล้วฮะเกม พี ซี แบบ Simulator นะฮะ คือถ้าเป็นใน PlayStation ก็จะเป็น Gran Turismo นะครับ แต่ผมไม่มีไง ไม่มี พี เอส สี่ ไง เออ มีแต่คอมอะ ถ้าเป็นฝั่ง Xbox ก็จะเป็น Forza ครับ แต่ใน พี ซี นี่รอมานานแล้ว เจอเกมนี้พอดีเลย จริงๆมีอีกเกมหนึ่งนะครับ อะไรวะ อะไร Costa Costa นี่แหละ จำชื่อไม่ได้ละ จำได้แต่ตัวหลังอะ Costa อะไร แนวนี้เหมือนกันนะ Simulator เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะเหินแล้ววู้ โอ้โอ้เชี่ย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  คือไลน์มันเตือนมาแล้วนะว่า ต้องผ่อนความเร็วนะ เราก็เหินเลย เกือบไปแล้ว อันนั้นไงนั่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 นไง รถปัดนะฮะ เอ้ยเราขับกากมากเลยว่ะ อ่าอันนี้ผมเล่นเป็นโหมด Amateur นะฮะ ก็คือ ไม่ง่ายแล้วก็ไม่ยากนะครับ ปานกลาง normal นั่นแหละ เออ มันจะมีให้เลือกครับ เป็น Novice Amateur แล้วก็ อะไรอีกอย่างว่า Professional หรือไงเนี่ยแหละ จำไม่ได้วะ คือจอยราคาถูกมันจะไม่ค่อยมีเซ็นเซอร์อะไรดีมากมายฮะ แต่ถ้าเป็นจอยราคาแพงมันจะมีแบบว่าเซ็นเซอร์แบบกดเบากดแรงอะไรอย่างนี้ เออ เราจะสามารถแบบเหยียบคันเร่งได้ตามใจชอบนะฮะ อันนี้คือกดปุ๊บ พุ่งปรี๊ดเลยฮะ หลุดโค้ง หลุดโค้งออกมาก็เหยียบคันเร่งสุดนี่คือรถปัดไปเลยนะครับ เปลี่ยนมุมนี้เปลี่ยนมุมกล้อง โอ้ รถเรา รถนี่รถเราเหรอเนี่ย โอ้ย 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 เกือบ เกือบไปแล้ว ดีนะไม่ปรับ full damage นี่คือรถพังตั้งแต่โค้งแรกนะครับ อันนี้แบบพังแค่เฟรมรถนะ เย้ ที่หนึ่งครับ สบายสบายปลดล็อกรางวัลด้วย โอ้โห เป็นไงล่ะ คราวนี้เราต้องที่หนึ่งครับ เพราะว่ามีแค่สิบห้าโค้งนะครับ แผนของเราก็ จะเป็นการเบียด เบียดขึ้นให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วก็ ออกนำให้เร็วที่สุดนะครับ ระยะทางสามไมล์เองนะ นี่คือแผนของเราครับ ไป มุมกล้องเดิมฮะ เนี่ยพอเป็น จี ที แล้วมันจะเร็วกว่าเดิม โหแม่งเร็วไปเปล่าวะ ไปเลย โอ้ย โอ้ย เบียด เบียด โดนเบียด อือเกือบไปแล้ว แซง แซงให้ได้ เราต้องขึ้นนำก่อนนะครับ ตอนนี้รถ รถเราคงจะหน้ายุบไปแล้วแหละ เนี่ยตัดเข้าเลนใน แล้วก็แซง โอ้ยโอ้ยไปเบียดเขาแล้วนะไง ถ้าเป็นการแข่งขันจริงนี่คือน่าเกลียดนะฮะ ไปเบียดอย่างนั้น โอ้โอ้โอ้เรียบร้อยครับท่านผู้ชม อือหือ งานงอกอันดับที่สิบสามแล้วอะ วิ่งมาครึ่งทางแล้วเห็นไหม มีแค่สิบห้าโค้งเองนะครับ เราต้องหาจังหวะแซงครับ โอ้โอ้โอ้ทำไมรถเรามันเป็นอย่างนี้เลย เฮ้ยหลบตีน้อง หลบสิเว้ยหลบสิเว้ย แซงแซงแซงให้ได้ ยังไงเราก็ต้องได้เลขได้เลขตัวเดียวนะ เฮ้ยนี่ตันแล้วเหรอเนี่ย โอ้นึกว่าจะ เร็วกว่านี้นะครับ ตันแล้วอะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห อือหือเมื่อกี้เกือบไปแล้วครับ อือหือได้แค่ที่สิบเอ็ดนะครับ ได้เลขตัวเดียวสองตัว <laughs> เอางงงง โอ้เลขสวยวะสิบเอ็ดนะครับ ที่หนึ่งครับต้องเอาที่หนึ่งให้ได้ หกสิบแปดโค้งโอเคอยู่นะ สี่ไมล์ หกสิบแปดโค้ง น่าจะไหวนะครับ อันนี้รูปรุ่นอะไรไม่รู้นะ ก็ไม่ใช่เซียนรถด้วยสิ เราออกตัวอันดับสี่ฮะเรามีโอกาสที่จะแซงขึ้นหน้าได้ก่อน แต่อย่าพลาดแล้วกันนะครับ โอ้โอ้โอ้ทำไมรถเราเป็นอย่างนี้ไปแล้วล่ะ โอเคอันดับสองแล้ว โอเคครับตอนนี้เราขึ้นหน้าได้เรียบร้อย โอเคมีโอกาสทำเวลานะครับ ไม่ต้องคำนึงถึงอะไรคำนึงว่าเราเร็วก็พอแล้ว โอ้แต่เราปัดนะครับ ไปต่อ โอ้ยเร็วไปนิดนึงครับเกือบไปแล้ว นี่ถ้าเกิดผมปรับ full damage นี่คือมันจะมีแบบ ยางสึกเครื่องพังอะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ อันนี้เราชนเราฟังแค่เอ้ยเราพังแค่ frame นะครับหรือว่า body รถนั่นแหละ ไปเรื่อยๆ ไปครับยาวไปครับ รู้สึกว่าเราเข้าโค้งไม่ตามลายเขาเลยนะเนี่ย คือชินกับเกมแข่งรถ arcade มากกว่านะ แล้วก็เพิ่งมาเคยเล่น simulator แบบนี้ ก็เลยไม่ค่อยชินนะครับ เคยเล่นแต่ Gran Turismo ภาคสี่อ่ะเออ ใน Play ใน PlayStation ทู นะครับหรือว่า Play สอง นั่นเอง ไปเล่นที่ร้านเกมฮะ ช่วงนั้นติดมากติด คือมันเป็นเกมที่แบบรถเยอะเยอะมากอะ่ะ เหินแล้วอือหืออือหือ เขาเตือนให้เบรกเราก็ไม่เบรกฮะ อือหือ อือหือ เร็ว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 มันตามมาแล้ว มันตามมาแล้ว นี่ไง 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 อือหือ เซ็งว่ะ มันชอบปัดอ่ะ โอ้โห ชนตูดอีก โห ดูรถเราสิ เปิดหมดแล้วครับ โอ้ย อันดับห้าแล้วตอนนี้ อันดับห้าแล้วตอนนี้ โอ้ย ไปเฉี่ยวเขาแล้วเราก็เสียหลักครับ ต้องแซงให้ได้ เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว เร็วเข้า เร็วเข้า เหยียบเลย เหยียบเลย นี่ไง นี่ไง เราเข้าโค้งเร็วไปนิดนึงนะ เกือบไปแล้วไหมล่ะ โอ้ย ทางแบบว่า เราก็ไปชนตูดเขาด้วยฮะ น่าเกลียดมากเลยเรา แต่เพื่อชัยชนะทำได้ทุกสิ่งอะ โอ้ย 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 นั่นไง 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 คือมันเลี้ยวครึ่งเดียวไม่ได้อะ เออ มันต้องเลี้ยวหมดอย่างเดียวเลยอะ ต้องคอยแบบขยึกขยึกเอาฮะ เนี่ย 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 คือแม่งเลี้ยวครึ่งเดียวไม่ได้อะ อ๋อ ถึงเส้นชัยแล้วเหรอ โอ้โห อะไรเนี่ย ได้ที่สามครับ โอ้โห ได้อยู่ ได้อยู่ฮะ <laughs> เอ้า ไม่ได้ดูรีเพลย์เลยนะครับ โอเคครับ สำหรับ Project Cars สนามแคลิฟอร์เนียครับ รถเราใช้เป็น RUF นะฮะ ก็เป็นนั้นว่าได้ที่หนึ่งแค่สนามเดียวนะครับ โอเค สำหรับ Project Cars วันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปชมตอนต่อไปกันเลย อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย